How far can we get if we sail a little bit high?
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เติมเต็มคาเฟ่นะครับ ทีมงานนะครับทีมงานทุกคนกำลังจุด ก็จะไปดูจุดกันนะครับ เทรล สามสิบเค นะครับ เขาจุกนะครับ ตรงนี้เขาจุก เราไปดู เส้นทาง เราทางครับ ฝนอย่าตกแล้วกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูรูทนะครับ ไปดูเส้นทางวิ่งนะครับ ประจำจุดของช่างภาพแต่ละท่านนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมา ถึงจุดที่ เอ่อ เป็นเขา จุด ทุกระยะจะผ่านตรงนี้นะครับ ยกเว้นจุดหกกิโลนะครับ จะไม่ผ่านนะครับ อันนี้ขึ้นมาฝั่งนี้ครับ โอ้แล้วก็ตรงไปนู่น
โต๊ะโต๊ะแจกของก็จะได้ไปอยู่หน้าศาลาตรงนู้นนะ
สวยงาม
ใจเย็น ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน ซ้อมเหนื่อยพี่ก่อน ได้เดี๋ยวครูบาอาจารย์ก็จะผิดหวัง ไอ้ไฮตรงนี้หลามโอ้
จัดจัดอะไร
ขึ้นมีแล้วเลี้ยว
อ๋อต้องออกซ้าย
หนึ่ง สอง
อันนี้ปีที่แล้วใช่ไหม ทีนี้ตรงนี้ยกเว้นยกเว้นหกโลเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อนี่ครับเราขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ จะมีริบบิ้นกันไว้อยู่ อ๋อขึ้นนู้นอีกใช่ไหม
เราเราเรา
โอ้ชันจัดเลยนะเนี่ย รองเท้าเที่ยวไหมเนี่ย
เซลเซลเซล
ได้ ดีนะติดรองเท้าเอารองเท้าเที่ยวมาด้วย ก็คือถ้าถ้ามาเมื่อกี้ออกซ้ายมาคือขึ้นมานี้
ใช่ครับต้องไปวนก่อน
อ๋อ
แล้วก็มาเจอตรงนี้
ใช่ที่ต้อมถ่ายก็ตรงนี้ นี่ครับ เหมือนไม่ใช่ สามเส้นคนละเชือกนะ ที่ว่าสามเส้นมีมีเชือกมีเชือกกี่ที่อะ
สามเส้นที่จับได้
อันนี้คือห้อยไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ก็เราจะสวนทางกับนักวิ่งนะครับ เราสวนทางกับนักวิ่งนะ เอาเรื่องนี้กัน เดี๋ยววิ่งจะวิ่ง หัวทางขึ้นมานะครับตอนนี้ โอ้โห เป็นจุด ที่ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับจากกอไผ่เมื่อกี้นะครับ
อันนี้ก็ได้นะ
นี่ใช่ไหมที่ว่ารอด ขอนไม้
ใช่ครับ
อ๋อ
อาจจะ เพราะ เพราะปีแล้วผมเอาต้นกล้วยมามาตั้งตรงนี้เอากิ่งไม้มาตั้งให้เขามุดอย่างเดียว พวกก็จะปีนอย่างเดียว
ครับ
หมาเนี่ยพวกก็จะปีนอย่างเดียวเลยพวก มีกล้วย
โอ้นั่งโน่นเลยเนี่ย
ปีแล้วนั่งนู่นแต่
ขึ้นมานี่ใช่ไหมครับ ช่องช่องนี้นะครับ ที่ทำไปนะครับลงไปตรงนี้นะครับ โอ้โห อุโมงค์ไปต่อ ของโอ้เยอะ อยู่ตามราคาครับลองงบเท่าไหร่มันมันจะมีอยู่เขตหาตอนเฟซบุ๊กบอกว่าห้องมือสองนะครับมันจะมีอะไรอะไรเปลี่ยน
ต้องมีอีพอภัยนะ ไม่กันนี้แหละ
ต้องดูตามงบเราอะครับมันตั้งแต่ราคาหลักพันถึงหลักแสนแหละ ครับครับต้องดูงบเราด้วยครับดูตามงบเรา
บันไดก็พังแล้วเนี่ย แต่เราเปลี่ยนได้นะมันอาจจะมีฐานเราตามอารมณ์
เฮ้ยมันพังไปตั้งเยอะอะ
พังไปเยอะ
แทบไม่เหลืออะไรเลย
เราก็สร้างอุปสรรคตรงนี้ซะหน่อยบีบให้เขา
โอ้โห อันนี้ลงตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับตามรูทเลยครับ
โอ้
แต่ปีที่แล้วมันรกกว่านี้
ในรูปที่
หาต้นไม้มาขวางไว้ หัวจะทิ่มเลย
ปีที่แล้วมัน
ได้นะ
จังหวะกระโดดข้ามไหม ครับ ก็หลังข้างนะ
ก็มาอย่างนี้อยู่ดีอะ มาอย่างนี้อยู่ดีอะ
แล้วแต่คนถนัด
แล้ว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 แต่คนเขาจะเขาถนัดเขา
เออซ้ายขวาแล้วแต่
บางทีขาหลักเขาอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไงคือเขาก็ต้องเน้นขาหลักเขาแหละลงก่อน
ตอนนี้ก็ ข้ามมาอีกนะครับข้ามมาตรงประปานะครับตรงสันเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอีกลูกหนึ่ง เป็นระยะสามสิบกิโลนะครับ ป่าสงวนแห่งชาติ บ้านนาทุ่งไฟกิน ไอ้ช่วงดาวฮิวเลย
ไม่รู้อ่ะ เขาต้องมีเวลา
โอ้
ที่เดินตรง จากทางจากเดินเดินขึ้น ตรงเนี้ย มันจะเหมือนมุมที่ไปถ่ายที่คาเฟ่
สามร้อยมันจะอันนี้เลยใช่ไหม มันจะแบบ โอเค เวลา
เนี่ยถ่ายตรงเนี้ยพี่
เออเนี่ย
มันมันคือมันทึบเลย
อืม
แต่มาทำยาก
คือแต่ก่อนลกเลยใช่ไหม
ปีแล้วมัน
เฮ้ยรอยตัดเทียบเลย
ปีแล้วมันมันลก
นู่นผมไปถ่ายตอนมาตอนมาดูนู้นตรงหัวเนินอ่ะคุณโจลองเดินไปดูหัวเนินอ่ะสวย
เออ ถ่ายข้างบนใช่ไหมต้นถ่าย
ไม่ใช่มาดูตอนมาดูอ่ะไม่ใช่ให้เดินมาดู
เออ ขึ้นยากอยู่ครับ
ก็ได้
หอม
ต่อเพราะว่า
ไม่โดดหรอกโอ้ขึ้นเนินมาต้อง ไม่กินอะไรแล้วเหรอ กี่ร้อยเมตรว่าจะไป
ใช่ไหมเพราะมันชันอย่างเดียว
พาน้องไปกินอะไรส้มตรงส้มตำอะไรข้างนอก
แล้วช่องช่องกระโดดอ่ะ
กินข้าวเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งนะนี่ปล่อยไว้
มันอยู่ช่องต่ำนะครับ เขาก็ต้องไปทางนั้น
สองคนนี่
เผลอๆก็มีแบบนี้
เดี๋ยวเจออะไรมาไปเลยเถิดเลยนะ
เป่าเป่า เป่า
ใช่
เป่าเป่า
ได้แค่เก้าแหละดูแค่เลขเก้าเดี๋ยว
เป่าเป่านี่เลย
เอ้ยแต่ผมว่าถ้าบิวเขาเขาโดด
เป่าเป่านี่เลย มาไหม
บิวเขาก็โดด คือที่เรื่องจังหวะคนมันเดินขึ้นไปเป็นชันประมาณสองสามร้อยเมตรอ่ะ
มานี่ไหม มานี่ไหม โอ้เป่าเป่า
แล้วไปเจอเนินปุ๊บ เอาโดดเลยโดด โดดต้องโดดเอาลูก้
มาแล ว
ได้ต้องโดดอยู่แล้ว
โอ้
พักหน่อย วิวหน่อยวิวหน่อย
เดี๋ยวเขาว่ามาวิ่งกับเขาใช่ไหมเนี่ย ไปครับไปไม่มีชื่อครับ
เมื่อกี้ตัว
มีซาลาเปาอร่อยนะครับเป็นทำเลสอาเซียทำเองเลยครับผม
ซาลาเปาขายด้วยครับตายแล้วครับ โอ้ อยากไม่ถึงครับ <laughs> โอ้โห จุดถ่ายเป็นไงเนี่ย เป็นลานกางเต็นท์ บ้านสวนลำไยครับปล่อยตัว จะถ่ายครับ ได้
กาแฟได้อยู่
ที่สามที่แทง
อ่าใช่
สองสองสองกว่า
สองกว่า
ช่างภาพนะครับผมทีมงานที่
อ๋อทีมงานช่างภาพใช่ไหมอ๋อเขาคุยกันแล้วมั้งช่างภาพแล้วเขามาคุยตรงนี้โอเคไหม
ใช่ครับ ออกไปแล้วเมื่อกี้ผมผมมานอนที่นี่แล้วก็ถ่ายหน้าเขาออกแล้วก็ ปล่อยตรงนี้เลย
ได้ได้ปล่อยตรงนี้ครับ
ปล่อยตรงนี้เลย
ซุ้มมีซุ้มตรงนี้อยู่เดี๋ยวมีซุ้มตรงสูงนี่ตรงนี้ซุ้มตรงนี้ซุ้มนี้
อ๋อตรงนี้เลย เนี่ย โอ
อันนี้มันก็มีป้ายตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยป้ายสวยอยู่
้ โอเค โอเคครับ กางเต็นท์ได้เลยไหมครับ
กางเต็นท์ต้องกางด้านล่าง
ได้ตรงนั้น
ครับที่เขากางกันอยู่ครับไอ้ตรงนี้กางไม่ได้ครับตรงนี้ก็
อ๋อโอเค โอเค
ขอบคุณมากครับครับครับ
ไปดูจุดกางเต็นท์ก่อนนะครับ
ดีดีเขาให้นายกชาลงค์ขึ้นมานี่บอกให้ดูให้หน่อยไงนายกเราคุยนายกเข้านายกจะลงครับ ครับ ครับ ฮัลโหล หมอ
ครับ
ครับผม เขาโทร
สวัสดีครับสามสิบโล ใช่ไหม อุ้ย ซูเปอร์สามสิบ จะวิ่งแซงเขาล่ะ
มาช่วยงาน
จะวิ่งแซงเขาล่ะ
ไม่แต่
นอนไหน
นอนนอนเนี้ยกางเต็นท์นอนตรงนี้แล้ว
เนี่ยผมผมจะไปเอาตีนขึ้นมาเหมือนกันเนี่ย
อืม
แต่ข้างล่างก็มี ครับผมเดี๋ยวดูที่ก่อนครับ
มีชั้นวาง
นี่ครับ เป็น ที่กางเต็นท์สำหรับนักวิ่งนะครับที่มาวิ่งเขาก็จะเหมา เหมาให้เลยครับ นี่ครับ ครับเมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้น ครับ ก็ปล่อยตัวข้างบนนี้ครับแล้วก็ลงไปข้างล่างเลยนะครับเมื่อกี้ที่เราไปคุยกัน ตรงเติมเต็มกาแฟตรงนี้นะครับ ก็ทุกระยะจะ อ้อมมาด้านหลังนะครับแล้วก็เข้า โอเคครับเดี๋ยวไปเอาเต็นท์ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูบรรยากาศรอบๆครับพาดูบรรยากาศรอบๆเอาขึ้นเลยครับโอเคครับ
ไปก่อนเลยครับ
เออผมขึ้นมาก่อนเนี่ยของยังอยู่ข้างล่างเลย ใช่ใช่โอ้มีหลายชั้นเลย นี่ครับมีหลายชั้นครับ โอเค ใช่ชั้นนี้เหรอวะ เขามีปลั๊กไฟให้อยู่นะ มีปลั๊กไฟมีโอเค
เราผมยาวเต็มขึ้นมานี่ดีกว่า
ปลั๊กยังอยู่ครับ
มีอยู่ครับ
โอ้ต้องลงไปเอาเต็นท์อีกแล้วเนี่ย
เอาตรงไหนครับจะเอาตรงนี้ไหมหรือตรงนี้
ก็แถวๆนี้แหละครับเดี๋ยว ชีตเลือกได้เลยครับ ยังเลยครับไม่มีคนจอง
นี่นอนเลยค่ะของพี่เอาเลยเอาเลย
เอาละงั้นผม
ก็เขาไม่กลางนะคะเพราะจะนอนด้วยกันละ
อ่ะผมน่าจะจุดนี้แล้วผมอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยสองกันได้เลย
โอเคครับงั้นผมน่าจะจุดนี้นะครับเดี๋ยว
เอาได้เลยค่ะเลย ถ้าเจ้านี่ก็โยนไปนู่นเลยก็ได้
ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วเวลาขากลับเข้ามามาเข้าป่าสวนทุเรียนที่เรา
โอเคครับเดี๋ยวลงไปเอาของ น่าจะได้จุดนี้แหละ
นี่ไง มันมีหลายชั้นจ้ะชั้นล่างก็มี
<laughs> มีชั้นล่างอีก
จริงๆมีหลายชั้นเลยนะ
ขาลงทางสวนทุเรียน
ปูได้ยาวๆ
ตอนนี้ก็ประมาณเวลา เดี๋ยวตีห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวตีห้าห้าสิบนะครับอีกห้าสิบนาที ก็ อยู่ข้างล่างแล้วก็เอา รถขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นไป ตั้งไฟกันนะครับ ลืมยี่สี่เจ็ดศูนย์ สวัสดีครับ
เพื่อไอ้เสื้อตัวเดียวนี่แหละครับ นะครับ หลายๆคนเขาชอบถามนะพวกที่วิ่งเทรลอ่ะเพื่ออะไรฮะ เราตอบเขาง่ายๆเลยเพื่อไอ้เสื้อ finisher ตัวเดียวนี่แหละ ไปซื้อเอาก็ได้ครับไปสั่งทำเอาก็ได้ อ่าแต่ว่าการที่ได้จากสนามจริงกับการผ่านจริงมันต่างจากการซื้อนะครับ สำหรับนักวิ่งด้วยกันเองก็จะเข้าใจนะแต่คนอื่นเขาอาจจะมองว่าเราเนี่ยเพี้ยนเพี้ยนกันหรือเปล่าชอบไปเข้าป่าเข้าดงนะ <laughs> บ้าไปแล้วพวกนี้นะ เสียตังค์แล้วมันเหนื่อยทำไมเนี่ย ชอบเสียตังค์แล้วมันเหนื่อยเป็นคำพูดที่เขาพูดกันบ่อยแต่เราก็ทำครับ
ผมถ่ายรูปก่อนแล้วกันครับ
สาม
สอง หนึ่งกดไป นักวิ่งเขาบอกเสียตังค์ อ่าสิบสองกิโลไปแล้วเหลือหกกิโล สอง หนึ่ง ระยะหกกิโลญาติจะเยอะหน่อยนะญาติเตรียมถ่ายที่ อ่าค่อยๆนะครับค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ
เย้ โอ้ ดีครับนะยิ้มมาเลยยิ้มมาเลย แล้วเย้โอเคครับรับเหรียญนะครับ
รับเหรียญนู่นเลยครับ โอเคครับ
<laughs>
เดี๋ยวสแกนชิปได้เลยครับ สแกนบาร์โค้ดนี่เลยจะรู้ว่าตัวเองเข้าที่เท่าไหร่ครับต่อโทรศัพท์ตัวเองสแกนได้เลยครับ
โอเค
รับเหรียญทางด้านนี้นะครับ
<laughs> โอเค <laughs>
มีเดียวมีเดียว รับเหรียญด้านนี้นะครับ รับเหรียญทางด้านนี้นะ นิดเดียวอ่า มองช่างภาพเลยครับเงยหน้ามองช่างภาพนิดนึง อีกนิดเดียวก็คิดภาพไม่ออกแล้วครับ
โอเค รับเหรียญเลยครับรับเหรียญเลย โอเคเหรียญ
มาแน่เลยว่า
เราเป็นคนไทย
ทีมน้ำมันมวยส่งเข้าประกวด นี่สามท่านครับสามท่านครับ มองภาพมองช่างภาพนะครับมองช่างภาพเราหน่อย <laughs> ผ่านชีทามเลยครับไปผ่านชีทามก่อนนะครับ ผ่านแดงๆก่อนแล้วค่อยมารับเหรียญนะครับ ครับ โอเค มาอีกหนึ่งท่านครับ มาเลยครับวิ่งเลยมาวิ่งเลยมามองกล้องด้วยโอเค ไม่ไหวแล้วครับเหนื่อย ดับหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ผ่านชิดตามตัวที่สองไปนะครับ เดินไปนี่ครับเดินได้โอเคครับ เหนื่อยครับ อย่าถามว่าไม่เหนื่อยนะเหนื่อยครับ
นี่ไม่เหลือแล้วนะครับตอนนี้ก็ sweeper คือ ที่เก็บกวาดคนสุดท้ายครับ กี่ชั่วโมงสิบ สิบชั่วโมง
อยากได้รูปยืนเลยค่ะยืนเลย
sweeper ครับ การถ่ายรูป sweeper ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคครับ โอ้ย